ฮัลโหลสวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้หนึ่งตื่นแต่เช้าจริงๆอ่ะก็ตื่นเช้าอยู่แล้วนะคะ ก็ตื่นไปทำงานตอนเช้าเนาะแล้วก็วันนี้หนึ่งตื่นมาแต่เช้าโอ้ยจะสั่นนิดนึง <laughs> หนาว หนึ่งตื่นมาทำกะปิน้ำปลาหวานนะคะ ตั้งแต่เช้าก็คือเอาไปกินที่ทำงานนะไม่ได้กินที่บ้านนะคะ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่เนาะตอนนี้ตีห้านิดๆนะคะ ก็เดี๋ยวหนึ่งจะเอาใส่กระปุกแล้วก็จะไปกินที่ทำงานนะคะ ให้ดูหน้าตากะปิน้ำปลาหวานหนึ่งหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะหนึ่งใช้กะปิอย่างดีกะปิที่ใช้น้ำทำน้ำปลาหวานโดยเฉพาะหนึ่งหอบมาจากกระบี่เลยนะคะ เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวหนึ่งเอามาให้ดูนะคะว่าเป็นกะปิแบบไหน น่ากินมาก พระจันทร์เต็มดวงสวยจัง พระจันทร์ยังกับพระอาทิตย์ พระอาทิตย์แทบจะไม่ค่อยขึ้นเลย แต่พระจันทร์นี่เต็มดวงสวยมากเลย ตอนนี้ตอนเช้านะคะกำลังจะไปทำงาน เดินมา อ้าว พระอาทิตย์ขึ้นผิดทาง <laughs> ไม่ใช่พระอาทิตย์นะคะทุกคน อันนี้คือพระจันทร์ แต่ละมุมสวยจังเลย มองด้วยตาเปล่าสวยมากเลยนะคะ เช้าอยู่เลย อันนี้คือหลอดไฟ แสงไฟ จากไฟเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้แสงจากพระจันทร์เป็นแบบนี้ หนึ่งก็คืออันนี้พระจันทร์กับหลอดไฟ พระจันทร์ดวงโตกว่าหลอดไฟอีกนะคะ ยังไม่ถึงป้ายรถบัสสักทีนะคะทุกคน <laughs> แวะถ่ายรูปพระจันทร์ เอาแบบ เอาแบบไม่ซูมจะเป็นยังไง อู้ อยู่นู่นเชียร์ ตอนนี้เปิดกันสั่น <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้ถ่ายเป็นจุดๆ เพราะว่าไม่ได้เปิดกันสั่นนะคะ ไม่ได้เปิด เอ่อ สมูทกันสั่น ตอนนี้ออกมาคอยรถ วันนี้เข้างานสายนิดนึงนะคะ ก็เลยได้ดูพระจันทร์เต็มดวง เมื่อวานเนี่ยจะมีเมฆบัง แล้วก็เป็นเงาสะท้อนขึ้นมาเหมือนพระอาทิตย์กำลังขึ้น แต่ว่าไม่ใช่พระอาทิตย์นะคะ เป็นพระจันทร์ พระจันทร์เต็มดวง ขอพรอะไรดีเนาะ มาขอพรจากพระจันทร์เต็มดวงกันนะคะ วันนี้รถสายนิดนึง เพราะว่าทำงานสายนะคะ วันนี้วันหยุด แอบทุกมุม แอบดูพระจันทร์ทุกมุมเลย เสียงนกก็เจ้ยแจ้ว เสียงนกเจ้ยแจ้วเดินอยู่กลางถนนนะคะ รถไม่มี สวัสดียามเช้า ทักทายยามเช้าด้วย ไม่ใช่แสงพระอาทิตย์นะคะ แสงพระจันทร์ พระจันทร์ยามเช้า สวยมาก ไปทำงานละ ฮัลโหลทุกคน <laughs> ขึ้นรถคันที่สองแล้ว พอลงรถคันแรกก็วิ่ง พอเห็นเวลาแล้วมันยังมีเวลาอยู่ใช่ปะ ก็เลยวิ่ง พอวิ่งวิ่งมาจะถึงรถอยู่แล้วอ่ะ รถ รถเขาเลื่อนออกจาก จาก เขาเรียกว่าจากท่าจอดใช่ไหม หนึ่งก็หยุดชะงักแล้วก็โอ้ย คนขับคงเห็นน่ะ หยุด <laughs> คนขับเห็นหนึ่งก็เลยวิ่งมาที่ประตู แล้วก็ขึ้น โอ้ โชคดี ไม่งั้นหนึ่งต้องรออีกคันหนึ่งนะคะ ก็คือคันนั้นจะมาประมาณ เอ่อ หกโมงยี่สิบ ก็ ก็รอนิดนึง ก็ไปถึงที่ทำงานก็ ไม่สายนะ มันก็ตามเวลานั่นแหละ แต่คือเราไม่ค่อยมีเวลาทำอย่างอื่นด้วย คนขับรถใจดีมากเลย <laughs> ก็เลย ก็เลยได้ขึ้นรถมาวันนี้ โอ้เหนื่อย น้อยมากเลยนะ ที่เขาเห็นเราวิ่งแล้วเขาจะจอด น้อยมาก น้อยมากจริงๆ เออ วันนี้คนขับใจดี <laughs>
กินมะม่วงกะปิน้ำปลาหวานกันไหมคะ ไม่มีหอมแดงก็เลยใช้หอมแขกแทน แต่รสชาติอร่อย อืม อร่อยมาก